คุณแม่ทราบไหมคะว่าไตรเฟอรีนนะคะ หรือยาบำรุงเลือดที่โรงพยาบาลให้เนี่ยมีตัวยาอะไรบ้าง ก่อนจะฟังคำตอบกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พยาบาลกุ้งแล้วฟังเลยค่ะ ค่ะสำหรับส่วนประกอบตัวแรกนะคะ ของยาไตรเฟอรีนยาบำรุงเลือดนะคะ ก็คือโฟลิกนะคะ ซึ่งคุณแม่บางคนนะคะ ก็อาจจะได้กินมาแล้วตั้งแต่ก่อนท้องนะคะ คือจะเป็นเม็ดสีเหลืองๆแบบนี้ค่ะ สำหรับโฟลิกนะคะเขาก็จะมีส่วนสำคัญนะคะในการช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ แล้วก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของสารพันธุกรรม RNA DNA ค่ะ แล้วก็ยังช่วยลดความ ผิดปกติของระบบประสาทในทารกนะคะ ลดการคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ ค่ะสำหรับส่วนประกอบตัวที่2นะคะเขาก็จะมีธาตุเหล็กนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเพิ่มการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของแม่ไปสู่ลูกได้ดีขึ้นนะคะดังนั้นเราก็จะทำให้เราเน่ะไม่เลือดจางนะคะสำหรับคุณแม่ที่เลือดจางนะคะ หรือเขาเรียกว่าโลหิตจางนะคะ ก็จะมีโอกาสทำให้คุณแม่เนี่ยคลอดก่อนกำหนดได้ หรือว่า ถ้าโลหิตจางในช่วงที่คลอดก็อาจจะเสี่ยงต่อการตกเลือดหลังคลอดได้ค่ะ และส่วนประกอบตัวที่ 3 ที่มีอยู่ในไตรเฟอรีนนะคะ ก็คือไอโอดีนนะคะไอโอดีนนี้เขาก็จะช่วยเกี่ยวกับการเจริญเติบโตแล้วก็สติปัญญาค่ะสำหรับคุณแม่ที่ขาดธาตุไอโอดีนนะคะ ก็จะส่งผลให้การเจริญเติบโตของสมองไม่สมบูรณ์ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้ามีการจ่ายยาไตรเฟอรีนให้คุณแม่นะคะ ก็ให้คุณแม่ทานหลังอาหารนะคะ ครั้งละ 1 เม็ดก็จะได้ทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ ก็คือโฟลิกธาตุเหล็กแล้วก็ไอโอดีนค่ะคุณแม่ก็ไม่ต้องไปเสริมอย่างอื่นนะคะ ยกเว้นว่าเขาจะมีการ เสริมแคลเซียมให้คุณแม่นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นแบบ1,000 มิลลิกรัมก็คือกินวันละ 1 เม็ดค่ะ แต่ข้อแนะนำในการกินนะคะ ตัวไตรเฟอรีนนะคะ แล้วก็แคลเซียมนี่ควรจะกินคนละเวลานะคะ เพราะถ้าเรากินคู่กันถามว่าได้ไหมก็อาจจะได้แต่ว่าแคลเซียมนะคะ จะเป็นลดการดูดซึมธาตุเหล็กดังนั้น ควรจะกินคนละเวลานะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราจะกินไตรเฟอรีนนะคะ ตอนเช้าเราอาจจะกินแคลเซียมไปตอนเที่ยงก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่บางท่านนะคะ ที่ในช่วงท้องระยะแรกๆเนี่ย กินไตรเฟอรีนอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ เราก็อาจจะเปลี่ยนไปกินเป็น 1 เม็ดก่อนนอนได้ค่ะ หรือว่าถ้ายังอาเจียนอะไรอยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะพลิกแพลงนะคะ โดยการ ใส่ในขนมแล้วก็กลืนหรือว่าใส่ในผลไม้แล้วก็กลืนเลยก็ได้ค่ะ